จะเอาชีวิตรอดกันอย่างไร ส่อเค้าลางไม่ใช่แค่สงครามโลก แต่อาจจะลุกลามเป็นสงครามนิวเคลียร์ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ มีอันตรายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องที่สงครามยูเครนกำลังแผ่ลามออกไปในยุโรป ความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามระดับทั่วยุโรปขึ้นมาไม่เคยพุ่งสูงเท่านี้มาก่อนเลย แนวโน้มที่จะเกิดสงครามโลกอาจจะกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์ นับวันก็ยิ่งทำท่าว่าจะเป็นไปได้สูง ประชาชนคนทั่วไปคงหนีไม่พ้น ต้องรีบหันมาเตรียมข้าวสารอาหารแห้ง ถ้าหากว่าเกิดสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นจริงๆ ก็อย่าลืมสวดภาวนาเอาไว้ เพราะนอกเหนือไปจากนี้คงไม่มีอะไรช่วยเราได้แล้ว ปัจจุบันผมเองยังเตรียมการรับมือภัยพิบัติต่างๆมาตลอด แม้ว่ามันยังจะไม่พร้อมเต็มที่ก็ตาม และผมได้ศึกษาและเตรียมวางแผนรับมือกับภัยพิบัตินิวเคลียร์เอาไว้ด้วย พบว่าในบรรดาภัยพิบัติทั้งหลายที่อาจจะเกิดในอนาคต ภัยพิบัติจากสงครามนิวเคลียร์เป็นสิ่งที่รับมือได้ยากที่สุด และต้องเตรียมการนานหลายปี เนื่องจากผลกระทบจากสงครามนิวเคลียร์นั้นกว้างขวางมาก และส่งผลยาวนานหลายปี ถ้าจะรอให้สัญญาณของสงครามชัดเจน แล้วค่อยเตรียมตัว คงไม่ทันเวลา การเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆ ย่อมดีกว่า เนื่องจากสงครามใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต นอกจากการรบกันด้วยอาวุธทั่วไปแล้ว ยังมีโอกาสที่จะใช้อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง อย่างระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งในปัจจุบันก็มีหลายประเทศที่ครอบครองอาวุธร้ายแรงเหล่านี้ และมีจำนวนมากพอที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆล้มตายได้อย่างมหาศาล และอานุภาพของระเบิดนิวเคลียร์ในปัจจุบันได้พัฒนาไปมาก แม้ว่าประเทศไทยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง แต่ผลกระทบโดยอ้อมนั้นก็มีอยู่มาก ตั้งแต่ฝุ่นกัมมันตภาพรังสีจากระเบิดที่สามารถแผ่กระจายปกคลุมได้กว้างขวาง สามารถส่งผลให้พืชพันธุ์ธัญญาหารและแหล่งน้ำตามธรรมชาติต่างๆปนเปื้อน และเป็นพิษภัยต่อผู้ที่บริโภคหรือสัมผัสเข้าไป อย่างน้อยก็ก่อให้เกิดการระคายเคือง อาจมีอาการอ่อนเพลีย อาเจียน ท้องเสีย ผมร่วง เม็ดโลหิตขาวลดลง ถ้าได้รับเข้าไปมากก็อาจถึงแก่ความตายได้ ถ้าไม่ถึงตายก็มีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งในเวลาต่อมา มนุษย์และสัตว์พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ได้รับรังสีอาจเกิดการกลายพันธุ์และเป็นหมันได้ นอกจากผลของกัมมันตภาพรังสีแล้ว ยังมีผลกระทบจากภาวะฤดูหนาวนิวเคลียร์อันต่อเนื่องมาจากฝุ่นละอองจำนวนมากที่เข้าไปบดบังแสงอาทิตย์จนมืดครึ้มและอาจกินเวลานานหลายปีจนกว่าฝุ่นจะจางลงสู่ภาวะปกติ ความหนาวเย็นและความมืดครึ้มในเวลาที่ยาวนานจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆทั้งมนุษย์ สัตว์ และพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลาย ซึ่งในกรณีที่หนาวจัดและอาจไร้ซึ่งแสงแดดนานนับเดือนนับปี จะเตรียมการรับมืออย่างไร หากไม่สามารถปลูกพืชในภาวะปกติได้ เป็นเรื่องที่น่าคิดและเป็นสิ่งที่สำคัญในการวางแผนในระยะยาวต่อไป นอกจากผลกระทบดังกล่าวที่บอกมาแล้ว ผลจากการทำลายล้างจากสงครามที่กว้างขวาง สามารถส่งผลให้วัตถุดิบหรือสินค้ารวมถึงบริการที่ใช้เทคโนโลยีสูงต่างๆ ที่ไทยเราผลิตเองไม่ได้ หรือต้องนำเข้าจากต่างประเทศ อาจสูญสิ้นไป เหลือเท่าที่พอมีอยู่เดิม และคงต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควร ในการฟื้นฟูเทคโนโลยีขึ้นใหม่รวมทั้งยารักษาโรคก็จะขาดแคลนมากในช่วงนี้ อาจจะต้องพึ่งยาแผนโบราณ หรือสมุนไพร และแพทย์ทางเลือกมากขึ้น นอกจากสงครามนิวเคลียร์ที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตแล้ว ยังมีภัยพิบัติทั่วไปที่ประเทศไทยประสบอยู่เป็นประจำ หนักบ้างเบาบ้าง เช่น ภัยแล้ง ภัยน้ำท่วม ภัยจากพายุต่างๆ และมีความเสี่ยงเรื่องการเกิดสึนามิ แผ่นดินไหว และปัญหาสำคัญในยามนี้ก็คือเรื่องปากท้อง ทำอย่างไรจึงจะอยู่รอดได้ จากปัญหาต่างๆที่นับวันจะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ หลายท่านเริ่มมองเห็นว่าปัจจัย 4 โดยเฉพาะอาหารและน้ำจะมีความสำคัญต่อความมั่นคงของชีวิตในอนาคต การดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ การทำเกษตรแบบผสมผสาน การปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงการฟื้นฟูและรักษาป่าไม้ แหล่งต้นน้ำ และพืชพันธุ์ต่างๆ มีความสำคัญต่อความอยู่รอดของชาวไทยในอนาคต จึงเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันรักษาเอาไว้ให้ดี เหตุการณ์เกี่ยวกับภัยพิบัติร้ายแรง และภัยสงครามนิวเคลียร์นั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าไม่เตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าไว้บ้างแล้ว โอกาสที่จะอยู่รอดปลอดภัยจากสงครามนิวเคลียร์นั้น ถึงไม่ตายก็ลำบากมากเลยทีเดียว ความอยู่รอดนั้นอยู่ที่ทำอย่างไรจึงจะมีเสบียงอาหารและน้ำดื่มน้ำใช้ที่ปลอดภัยจากสารพิษ รวมทั้งปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตเพียงพอ ที่จะอยู่รอดจนถึงช่วงที่พืชพันธุ์ธัญญาหารจะกลับมาปลูกได้โดยปกติ และรวมถึงต้องมีการวางแผนเก็บรวบรวมเมล็ดพันธุ์พืชให้ได้มากที่สุดเพื่อการเพาะปลูกเมื่อเหตุการณ์ต่างๆเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว นอกจากพืชพันธุ์ต่างๆแล้ว ก็ยังมีสัตว์ชนิดต่างๆอีกมากมาย ที่ต้องช่วยกันอนุรักษ์เผ่าพันธุ์ให้อยู่รอดไปด้วยกัน โดยก่อนที่จะถึงการเตรียมการรับมือกับสงครามนิวเคลียร์ ก็จะขอกล่าวถึงการเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติโดยทั่วไป ว่าเราควรจะเตรียมตัวอะไรบ้าง 1. เตรียมกาย ก็หมายถึงการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ด้วยการออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ หากเป็นโรคก็อย่านิ่งดูดาย รีบรักษาให้หาย หรือควบคุมไว้ ไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิต เมื่อสุขภาพดี ย่อมเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ในการเตรียมรับมือภัยพิบัติต่างๆ 2. เตรียมใจ หมายถึงการเตรียมใจให้พร้อมในการเผชิญกับภาวะคับขัน ยามมีภัยพิบัติเกิดขึ้น และหากต้องสูญเสียที่อยู่ ทรัพย์สิน หรือบุคคลที่เรารัก ก็ยังมีสติพอที่จะวางแผน เพื่อดำรงชีวิตให้อยู่รอดในอนาคต ได้อย่างเข้มแข็งและมีคุณค่า 3. การเตรียมบุญกุศล หมายถึงการบำเพ็ญบุญเพื่อกำหนดแนวทางหรือเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของตนเองในอนาคต ทั้งชาตินี้และในชาติหน้า การเตรียมบุญกุศลเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่ง ถ้าท่านพอเข้าใจหรือมีความเชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรม เรื่องภพภูมิต่างๆมีจริง ชาติก่อน ชาตินี้ ชาติหน้ามีจริง การทำบุญทำบาปนั้นส่งผลได้จริง ท่านจะทราบว่าการบำเพ็ญสร้างกุศลด้วยการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา และอธิษฐานบุญเป็น จะมีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของท่านให้ดีขึ้นได้ในอนาคต 4. เตรียมความรู้ต่างๆที่ต้องใช้ รวมทั้งหาประสบการณ์ ฝึกฝน ความสามารถ เพื่อการเอาตัวรอดในบางสถานการณ์ 5. เตรียมปัจจัย 4 และอุปกรณ์ยังชีพที่จำเป็น 6. เตรียมสถานที่หลบภัยพิบัติ 7. เตรียมสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ บทสวดมนต์คาถาต่างๆ 8. วางแผนรับมือภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งแผนสำรองเพื่อการอพยพฉุกเฉิน 9. เตรียมหาเพื่อนที่ดีเพื่อมีแนวทางหรืออุดมการณ์ที่ใกล้เคียงกัน 10. เตรียมการเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมในด้านต่างๆ ตามกำลังความสามารถ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ